สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางนะครับผม หวยรัฐบาลไทย งวดประจำวันที่ 16 มิถุนายน 2566 นะครับผม ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับผม ของงวดประจำวันที่ 1 นะครับผม สำหรับวันที่ 1 นะครับผมแอดมิน ให้เด่นอยู่ที่ 0 นะครับผม วิ่งรูด 4 กับ 2 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 09 ล่างนะครับผมแล้วก็ 2 7 2 แอดมินเจาะให้เฉพาะ 06 นะครับผมออก 09 มาชุดกัน 27 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องนะครับผมที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 16 นะครับผม สำหรับเลขในตารางนะครับผมจะมี 1 5 3 4 2 8 นะครับผม แอดมินจะให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 2 และก็ 3 นะครับผม เป็นแค่แนวทางนะครับผม สำหรับ 1 มี 1 4 1 5 1 7 และก็ 19 นะครับผม สำหรับ 2 นะครับผม 2 3 2 4 25 26 กับ 29 ก็อย่าลืมนะครับผม สำหรับ 3 จะมี 3 4 3 5 3 7แล้วก็ 38 นะครับผม สำหรับในชุดกันนะครับผมจะมี 18 28 แล้วก็ 39 นะครับผม สำหรับเบิ้ลนะครับผมมี 11 22 และก็ 33 นะครับผม สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผม 458 นะครับผม 854 เป็นชุดวินนะครับผม 634 538 728 และก็ 123 นะครับผม แอดมินจะสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับหวยรัฐบาลไทยนะครับผม แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 1 วิ่งรูด 2 กับ 3 นะครับผมเม็ดเดียวนะครับผม 1 นะครับผมสายวิ่งสายรูด สำหรับ1นะครับผมมี19 15 14นะครับผม สำหรับ2 26 29 25 23สำหรับ3นะครับผมจะมี38 35แล้วก็34สำหรับในชุดกันชอบก็ค่อยตามนะครับผมมี18 28แล้วก็39เบิ้ล11 22สำหรับ3ตัวนะครับผม854 538แล้วก็123นะครับผม FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์นะครับผมกดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ